ครับเนี่ย
หากินยากหากินยากโคกใหญ่
ลุงไม่น่าบอกนะ
ตัวผู้ต่อตัวผู้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะจิกกันตาย
ลุงตุ้ยเป็นตากล้องอยู่ไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักนกทุกท่านครับผมอดัมไทยเบิร์ดฟาร์มกะลุงตุ้ยนกสปอร์ต.net เราสองคนจะพาทุกท่านมารู้จักกับคนรักนกหลากหลายสไตล์นะครับวันนี้เราบุกมาถึงสระแก้วนะครับอยู่ในปั๊ม น้ำมันคาวเทคนะครับมาทำไมมีคนรักนกจริงหรือไม่ เพื่อนๆตามผมมาครับ นี่ตามเลยครับ คนแรกนะครับที่อดัมจะพามารู้จักนะครับ นี่ครับ
อะไรอีก
น้าแต๋มครับน้าแต๋มชลัดเฟื่องอารมณ์ครับ
อะไรอีก
ทักทายท่านผู้ชมทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับแหมกำลังส่งไลน์ไปให้เพื่อนเดียว
นะครับนี่ครับคนแรกนะครับน้าแต๋มนะครับคนต่อไปนะครับคนรักนกคนต่อไปนี่ครับ เจ้าของฟาร์ม ที่
สวัสดีครับ
อ้าวเงียบทำไมล่ะครับเนี่ย <laughs> เจ้าของฟาร์มพี่นเรศนะครับ
ครับ
หนุ่มหล่อเขางามนะครับ คนเดี๋ยวมาชมคนต่อไปนะครับ นี่ครับคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ต่ายรักบิลาครับ
พี่ตายรักวินาครับ
จำได้จำกันได้ไหม
จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปทบทวนกันในฟาร์มต่อนะครับว่าพี่ต่ายเป็นใคร
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาอีกแล้วครับยังมีคนครับท่านผู้ชมครับ
เกาะในหมาดค่ะที่นี่นะคะ
นี่ครับ
นอกจากนกนะคะ มีหมาดค่ะ เข้าไปดูได้ด้วย
มีมาด อันนี้พี่อ้อนะครับพี่อ้อเลิฟเบิร์ดนะครับจำกันได้ไหมครับคนรักนกทุกท่าน วันนี้เรามากัน4ชีวิตนะครับเดินทางมาอีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้แล้วนะครับคนถือกล้องของเราเนี่ยครับคนนี้ครับคนนี้ลุงตุ้ยครับลุงตุ้ยลุงตุ้ยนะครับลุงตุ้ยมากับผมด้วยนะครับ
โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาชมฟาร์มที่อยู่ในปั๊มครับหรือปั๊มที่อยู่ในฟาร์ม
เราจะมาปล้นฟาร์ม
อ๋อเราจะมาปล้นฟาร์ม
ปล้นฟาร์ม
วันนี้เราจะมาปล้นนกในฟาร์มใช่ไหมพี่
ของลุงนเรศ เรามาปล้น
อ๋อโอเค แล้วคนที่ถูกปล้นนี่เขารู้ตัวยังพี่
ไม่รู้มัน
<laughs> วันนี้เรามาเที่ยวที่สระแก้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวจะมาดูฟาร์มนกเล็กๆในปั๊มน้ำมันใหญ่ๆของพี่นเรศนะครับมีนกไฮโดงนะครับเลิฟเบิร์ดนะครับฟอร์พัดหงหยก
ต่อ
ตอนนี้มีอยู่นะครับเดี๋ยวตอนขาเรากลับเนี่ยอาจจะไม่เหลือนะครับท่านผู้ชมครับไปกับเราด้วยใช่ไหมนะแต๋ม
ใช่
ใช่ครับเนี่ยนกมีห่วงสมุยฟาร์ม ฮะมีลูกแล้ว
ครับเฮียต่ายเป็นไงบ้างเฮียโอ้โห
อ๋อโอ้ที่นี่บรรยากาศในกรงเพาะนะฮะเป็นธรรมชาติมากนะฮะน่าจะได้ลูกหลาย
โอ้โหแล้วนี่มัน กรงเพาะมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับพี่นี่มันเป็น10คู่เลยใช่ไหมครับ
ครับแหมท่านมาพี่ใหญ่ของชมรมทั้งทีต้องมีอะไรอวดหน่อย
โอ้โหแล้วตอนแรก พี่นเรศบอกเพื่อนๆกับบอกผมว่ามีแค่นิดเดียวฟาร์มเล็กๆอย่างนี้ไม่เล็กแล้วครับโอ้โหพื้นที่เป็น100 ตารางวาเลยนะครับเนี่ยที่เลี้ยงนกนะครับ แล้วนี่ อะไรครับเนี่ยกางเขนดงนะครับ
กางเขนดงครับ
แต่ว่ามีกรงนกหัวจุกอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อก็ปล่อยรวมไว้เป็น
ใช่หรือเปล่าครับ
มันไม่จิกกันนะครับนก กังเขนดงกับหัวจุกนี่สามารถเลี้ยงรวมกันได้
ครับผม
แต่ถ้า กังเขนดงตัวผู้ต่อตัวผู้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะจิกกันตาย
อ๋
มันเป็นนกหวง
อ กางเขนดงเราไม่มีนกเกเนาะ
ถิ่น ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนคนนะ
ไม่เหมือนคน แต่ครับนี่นกอะไรครับเนี่ยไม่ใช่กางเขนดงครับเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อนกซอฮูครับ
ซอฮูนะครับคุณผู้ชมครับ
จากจังหวัดน่าน
นี่ มีลูกหรือยังเนี่ยเฮีย
นกสมุยฟาร์มใช่ไหมฮะเนี่ย
ให้ส่งเพลงให้ฟังบ้างดิส่งเพลงมาหน่อยดิ
สมุยฟาร์มนะครับ
ใช่ครับเนี่ยนกมีห่วงสมุยฟาร์ม
ว่า ลูกอยู่หน้าบ้าน
ฮะมีลูกแล้ว
มีอยู่หน้าบ้าน
เหรอ เยี่ยม
ลูกอยู่หน้าบ้าน
อะไร
พี่แต๋ม
ติดตาติดใจไหม
นี่ซอฮูครับพี่ได้ลูกแล้ว
ตัวใหญ่
3 คอก
ดีเขาเลี้ยงได้เก่งจะตายไป
ได้มา1 ตัวพี่
พี่ให้นกเขาเข้าไปเขายังเพาะได้เลยอ่ะ
เหรอ
เนี่ยนกเขาวันนั้นน้าบูให้นกเขาระดับแชมป์ไปเลยนะเขา
เนี่ยพ่ออยู่เนี่ย
ครับผม
ชวา
ได้ลูกแล้ว
ร้อง อยู่หน้าบ้าน
ให้เข้าไป
ร้องอยู่ที่หน้าบ้าน
โอ้สุดยอด
แบบสามไม่นั่นเลยนะสามไม่ไอ้สี่ห้าเลยนะห้าจังหวะใช่ไหม
5 กุก
ว้าวกุ๊กกุ๊กกุ๊กว้าวตะละโกงโกงโกง
นกห้าจังหวะ
อ๋อ5 จังหวะ
โกงแบบยาวมาก
ครับแต่ว่า มันดี
ได้แชมป์เลยนก
เมื่อแชมป์เมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ้าว
ครับแชมป์เมื่อ10
เดี๋ยวนะครับ
ปีที่แล้วนะ
ที่นกเขาเป็นยังไงครับมี 5จังหวะเขาจะมียังไงบ้างครับ
นกเขาชวา
มีหน้ามีกลางมีปลายร้องก็คำหน้าก็คือว้าวเห็นไหม
ว้าว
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 ละตะกะโกง
อะไรนะฮะ
วะ
ว้าวละตะกะโกง
ว้าวละตะกะโกง
โก
โก
ง
โกงแล้วก็
โกงหรือโปงก็คือมีหน้ามีคำหน้าก็คือร้องว้า
ครับผม
เดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปอัดเสียง
วคำปลายก็คือโกง
อ๋อเดี๋ยวไปฟัง
ไว้
หรือโปงอะไรพวกนี้
ยังไม่เคยได้ยินเลยครับนก5 จังหวะอันนี้
อันนี้สี่จังหวะใช่ไหมเนี่ย
สี่นี่ร้อง
อันนี้สี่
นี่คือร้องสี่ร้องสี่ร้องห้า
อันนี้สี่อันนี้ร้องสี่
นกก็มีร้อง3 4 5 แต่ตอนเนี้ยนะครับตอนเนี้ยมันไปถึง7
ครับผม
8แล้วเขาเรียกว่านกอินโด
ครับ
ว้าวละกะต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 ะโกงเขาพัฒนาไปไกลมากเลยครับ
อ๋อ
พี่นกมันติดอ่างหรือเปล่าคะ
โอ้โห
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ติดอ่างนะ
เขาพัฒนามาครับ
พัฒนามา
เดี๋ยวดูนกก่อน
ครับเพื่อเป็นอย่างนั้น
ทีนี้ ก่อนอื่นอ้อถามนี่นิดนึงพี่
ครับ
มันมีเทคนิคอะไรหรือเปล่าคะที่เห็นมันมีกระป๋องอยู่ทุกกรงเลยอะค่ะพี่
ใส่อาหารครับใส่อาหารสด
ใส่อาหาร
คือจิ้งหรีด
อ๋อกันจิ้งหรีดโดดหนี
การจิ้งหรีดโดดหนีแล้วก็มี น้ำมันทาไว้เพื่อไม่ให้มดลงมา
อ๋อนี่คือเทคนิค
อ๋อนี่เทคนิคเฉพาะตัว
ครับ การจัดการครับ
แต่
ง่าย
กี้พี่อ้อถามว่า นกติดอ่างเปล่า
ไม่ติดครับ
แต่คนนะติดอ่างแต่คนนะติดใช่ไหมโอ้
ติดอ่าง
พี่แต๋มประทับใจอะไรบ้าง
โห พี่อยากเป็นไงบ้างพี่
ยังไม่ประทับอะไรเลยเนี่ย
ยังไม่ได้อะไรกลับไปเลยยังไม่ประทับใจใช่ไหมพี่
ยังไม่ประทับใจเลย
ต้องรอของกลับก่อน
คือมาบ้านคนไทยเนี่ยมาถึงเรือนชาต้องต้อนรับ
หรือยังไง ครับ ครับ
พร้อมทั้งมีของติดมือกลับบ้านมันเป็นเรื่องปกติ
อันนี้คือประเด็นหลักเลย
ธรรมเนียมไทย
นี่เตรียมจะปล้นเจ้าของบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยไปบ้านผมเนี่ย
ครับ
หัวจุกกี่ตัว
หัวจุก
ครับ
3 ตัวมีนกเขาอีกกี่ตัว
3 ตัว นกเขาอีก 5ตัว
ครับ
นกเขาอีก5ตัวระดับแชมป์หมด
ไม่เคยซื้อเองเลย
เออนั่นน่ะสิ
ให้เขาหมด
ครับผม
ไม่ซื้อมาจากอตก.จาก
มาวันนี้น่าจะถอนทุนแล้วครับ
มินบุรีมาถอนทุนกลับไป
<laughs>
มาถอนทุนกลับไป
เรื่องของเรื่องพี่แต๋มยังเดินไม่ทั่ว
นิสัยคนไทยแบบนี้
ครับผม
มันเป็นแบบนี้
ที่มีแต่ให้
ให้
ครับผม
แล้วก็มาปล้น
ให้ไปก่อน
เราให้ไปก่อนแล้วเรามาปล้นเราให้ไปกี่ปีแล้ว2
อ๋อ
ปีนะ
ใช่ครับ
2 ปี
ตอนนี้ควรได้ลูกแล้วได้ลูกได้ดอก
เรากลับมาปล้นเรากลับมาปล้นคืน
เอาเยอะกว่าเดิม
ทั้งต้นทั้งดอก ทั้งต้นทั้งดอกทบต้น
โดนแน่โดนแน่
มีกำไรไปด้วย
เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้พี่แต๋มจะได้อะไรไปบ้างนะคะ
โดนแน่แต่ละสายพันธุ์ที่พี่นเรศเพาะเลี้ยงอยู่เนี่ยครับ
ครับ
ทุกสายพันธุ์ที่มีอยู่เนี่ยครับเขามีลักษณะการเลี้ยงดูคล้ายๆกันเลยเหรอครับพี่ครับ
ซอฮูแม่ทะอะไรพวกนี้ออกคล้ายๆกัน
การเขียนดงคล้ายๆกัน
นกก็คือกินผลไม้ด้วยกินแมลงด้วยแต่ยกเว้นการเข็นดงฮะที่ไม่กินผลไม้
ครับผม อ๋อคือลักษณะการเพาะพันธุ์ของเขาเนี่ยคือคล้ายคลึงกันหมดยกเว้นการเห็นดงที่เขาชอบกินแมลงเป็นพิเศษ
ครับ คล้ายคลึงกัน ใช่ครับ ใช่ครับที่ไม่กินผลไม้
อ๋อไม่กิน
แม่ทะหัวจุก
ครับ
ซอฮูกินผลไม้แล้วก็กินแมลงด้วย
ครับผม โอ้โห
อาหารก็กินอาหารประเภทเดียวกัน ก็เลยเลี้ยง
ครับผม ก็เลี้ยงคล้ายๆกัน
ครับง่าย
นะครับ
ครับ
ตรงนี้พื้นที่ของกรงแต่ละกรงเพาะเนี่ยครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
2 เมตรคูณ2 เมตรของผมนะ
ครับผม
ของผม2 เมตรคูณ2 เมตร
ถือว่ากำลังพอดีพอเหมาะพอเจาะพอดี
ก็ บางคนก็ว่าใหญ่ไปแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบกรงใหญ่ๆ
ครับผม ครับ
เพราะว่าต้องการให้นกอยู่สบาย ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นนกลูกเพาะแล้วเนี่ยเมตร50เมตรหนึ่งก็เพาะได้แล้ว
ครับเดี๋ยว อย่าลืมเรื่องของที่พี่แต๋มบอกไว้นะพี่
ได้เลยครับได้เลยครับปล่อย
วันนี้พี่แต๋มตั้งใจมาเลยนะครับ
ให้ ครับถอนทุนแน่ครับวันนี้
ตั้ง ใจมาถอนทุนแน่นอน <laughs> นอกจากนกร้องนะครับยังมีนกสวยงามหลากหลายสายพันธุ์อีกนะครับฟอพัดหงหยกเลิฟเบิร์ด
นี่นกคุณอ้อ
ค่ะ
เนี่ยแม่แก่เขาก็
นี่
ไม่รู้อะไรหงุดหงิดช่วงเนี้ยแล้วก็
จะเข้าฤดูพี่เขาจะเข้าฤดู
เหรอ แต่ก็จูสีกันนะ
ค่ะ
คราวที่แล้วไข่แต่ว่าไม่มีเชื้อ
เอ๊ะทำไมลักษณะเขา มันทำไมไซส์ขนาดตัวผู้ตัวเมียเขาต่างกันเยอะพี่มีผลไหมตัวนี้
นี่ลองคุณอ้อเลย
ครับ
มีแก้วอ่ะ
พี่อ้อแนะนำหน่อยพี่อันนี้
ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะดูจากสีปาก
ชื่อ
ตัวนี้จริงๆอ้อเรียกว่าเป็นนกแขกเต้า
อ่าฮะ
ครับ
คือไม่ใช่จริงๆเรียกอะชื่อเขาคือนกแขกเต้านะคะแต่ว่า
ครับ
เขามีชื่อว่าอะไร
ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าแม่แก่
แม่แก่นะครับ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยกให้พี่นเรศมาเลี้ยงมาดูแลตัวนี้เนี่ยจริงๆไข่ดีมากแล้วก็เขาเลี้ยงลูกเก่งมากนะคะตัวนี้แต่เนื่องจากตัวนี้อยู่กับอ้อมานานละนะคะแล้วก็เป็นนกที่ถูกกฎหมายแล้วก็ยกให้พี่นเรศมาดูแลเพราะว่าพี่นเรศเนี่ยแกมี
ครับ ครับ
พี่ตามบอก
ตัวผู้ของแกอยู่
มันไม่ไข่แล้วหรือว่าให้พี่นเรศ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตอนนี้พี่นเรศบอกว่ารู้สึกเขาหงุดหงิดเห็นไหมคะเขาไล่กัดตัวผู้เนื่องจากตัวผู้ตัวนี้ไม่ใช่แฟนเก่าเขาและช่วงนี้จะเริ่มเข้าฤดูผสมพันธุ์ละ
อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยพี่นเรศควรเอาออกก่อนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวผู้มีอันตรายแน่เพราะว่ามันมีรังไข่อยู่
อืม
เมื่อมีรังไข่อยู่เนี่ยตัวเมียเขาจะเริ่มแบบไม่ยอมเข้าคู่อย่างเงี้ยพี่นเรศต้องเอาออกก่อนแต่ตัวที่ควรเอาออกเนี่ยคือควรจะต้องเอาตัวเมียออก
อืม ครับ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวเมียเนี่ยเขาจะหวงรัง
ครับ
พี่นเรศให้ตัวผู้อยู่ในกรงนี้ให้เขาเป็นเจ้าถิ่น
อืม
ครับ
แล้วพอให้ตัวเมียเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกสัก
แล้วก็เอากลับไปใหม่
ใช่ค่ะ อาจจะเอาออกมาอยู่สัก2 อาทิตย์ก่อนก็ได้ หรือให้ดีเนี่ยสักเดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอมันจะเข้าเริ่มเข้าฤดูเนี่ยพี่นเรศปล่อยเข้าไปตัวเมียเขาจะพร้อม แต่อย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้คือไม่ยอมเข้าคู่
หวง
ใช่ค่ะ
หวงไข่หวงรัง
ถ้าพี่นเรศ ใช่ค่ะ ถ้าพี่นเรศไว้อย่างนี้เนี่ยโอกาสที่จะตัวผู้ตายได้นะคะ
อันตราย ครับ
ครับโอ้โหท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
นอกจากรักนกแล้วต้องดูแลเขาด้วยแล้วก็ต้องสังเกตพฤติกรรมเขาด้วยนะครับว่าเขาเข้าคู่กันถูกต้องหรือเปล่าอย่างลักษณะเมื่อสักครู่นี้ครับตัวเมียจะคอยกัดตัวผู้ต้องระวังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องระวังแล้วค่ะ อย่างนี้ต้องหาพี่นเรศนิดนึงค่ะ
ครับผม
เมื่อก่อนนี้เขาเคยมีพฤติกรรมอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่ครับไม่
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม สิ่งเหล่านี้ท่านผู้ชมต้องสังเกตนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเคยเห็นจูจีกันดี
ครับ
แต่เนี่ยเขาเริ่มที่จะเข้าฤดู เริ่มต้นฤดูละ ทีเนี้ยนกเนี่ยอาจจะพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าเนื่องจากสองคู่เนี้เขาไม่ใช่แฟนเก่ากันมาก่อน
ครับ อือหือไม่เคยเป็นกิ๊กกันมาก่อนเลยครับคู่นี้ครับ
นะคะ ใช่ค่ะนะคะ ดังนั้นเราเองเนี่ยอย่าชะล่าใจกับสิ่งเหล่านี้นะคะ
อือหือ ครับ
ค่ะ
ถ้าเจอพฤติกรรมแบบนี้นะครับพี่อ้อแนะนำว่าควรแยกก่อนครับแล้วต้องเก็บตัวผู้ไว้นะครับแล้วแยกตัวเมียออกมานะครับ
ควรจะแยกก่อน ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราหาคู่ให้เขาใหม่แม่แก่ไปพักก่อน
ไม่จำเป็นค่ะเราถ้าเราอยากให้คู่นี้เขาเป็นแฟนกันเนื่องจากเราเห็นเพศชัดเจนแน่นอนแล้ว
ไม่จำเป็นนะครับ ครับ ครับผม
เราแค่ไม่ให้เขาอยู่ด้วยกันเพื่อ
ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ครับผม
และเดี๋ยวพอตัวเมียเนี่ยเขาเต็มที่เขาอยากจะให้ผสมพันธุ์เนี่ย
ครับ
เราค่อยปล่อยเขาเข้าไปเดี๋ยวเขาผสมกันเลยค่ะพอ เขาเว้นช่วงนิดนึงเนี่ยเขาเจอหน้ากันปุ๊บเขาจะพร้อมผสมทันที
ครับผม อ๋อคือตอนอยู่ในช่วงที่ตอนนี้กำลังหงุดหงิดอยู่ให้เขาพักสงบสติอารมณ์ก่อนสักระยะหนึ่ง
ค่ะ หงุดหงิดอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ต้องการทำนกสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่าคะเ
ครับผม
เปล่าครับ
ห็นรวมเลิฟเบิร์ดกับหงส์หยก
แต่มีเข้าคู่กันนะครับ
พอพักด้วย
ใช่ค่ะ
เห็นอยู่
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอ้อเคยเห็นมีน้องคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปใน YouTube
ครับ
ครับ
เลิฟเบิร์ดกับหงส์หยกผสมกันนะคะแล้วได้ลูกด้วยแต่ลูกตาย
ได้ลูกด้วยโอ้โห
เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะรักข้ามสายพันธุ์
ครับ โอ้โห
แล้วตอนนี้มีแล้วครับเข้าคู่คู่หนึ่ง
ร
ใช่ไหมคะ
อลุ้นกันเลยนะครับเนี่ย
เคยเห็นทับกันไหมคะ
เคยครับ
พี่นเรศถ้าได้ลูกอย่าลืมโพสต์ให้พวกเราดูนะคะ
แล้วเข้ากล่องแล้วด้วย ครับ อืมครับครับ
โอ้โห
อ้ออยากเห็นเหมือนกันเพราะว่าคุณอดัมจำได้ไหม
หงส์หยกเลิฟเบิร์ด ครับผม
พี่อ้อเคยบอกว่าเราลองมาทำให้เกิดหงส์หยก
ครับ สายพันธุ์ใหม่กัน
สายพันธุ์ใหม่
ครับผม
หงส์หยกหางสั้น
ครับผม
แล้วก็เลิฟเบิร์ดหัวโหนก
อาจจะมา
เราอาจจะมาจากบ้านนี้ก็ได้
ถูกต้องครับอาจจะมาเกิดจากบ้านพี่นเรศก็ได้ครับ
แล้วมันจะชื่ออะไรล่ะ
แล้วเราอาจจะต้องมาทำคลิปใหม่
แล้วมันจะชื่ออะไรล่ะ
เดี๋ยวเราให้มันได้ก่อน
เอาเลย
แล้วเราจะมาตั้งชื่อกัน
ครับผม
นะคะ
อาจจะเป็นเลิฟหยกก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ไหมอาจจะแนะนำพี่นเรศทำไอ้นี่ก็ได้มั้ยเอาวงจรปิด
ครับ
แล้วผมไม่
วงจรปิด
ตามซีรีส์
จริงๆแล้วผมไม่รู้หรอกนะว่า เขาจะเข้าคู่กันเองแล้วทับด้วยผมไม่ยืนดูเงี้ยเอ้า
ทับด้วยใช่ไหมคะ
ที่แรกจูจีจูจีผมว่าเออเป็นเพื่อนกันดีไม่ทะเลาะกันนะนกนี้ไม่กัดกันเลยนะ
อ่าฮะ ค่ะ
ผมว่าค่อยๆปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปทีละคู่ละคู่เออไม่ทะเลาะกันผมก็เลยเออดีละงั้นเอานกพวกเนี้ยมาอยู่รวมกัน
ค่ะ
น่าจะมีความสุขแล้วผมก็ชอบมานั่งดูอย่างเงี้ย
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เอาใบหญ้ามาโยนให้เขาเขาก็อาบน้ำเพราะได้ความรู้มาจากคุณ อดัม
อ่
ครับผม
PPP Family ว่านกเนี่ยชนิดนี้อาบน้ำนะเดิมทีผมเลี้ยงผมไม่ได้อาบน้ำเลย
า ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอเอาหญ้าชุบน้ำเอาอ่างน้ำเขาลงอาบน้ำให้คนนั่งดูก็มีความสุขนี่แหละ
ได้
ครับผม
ครับก็เลยเอ๊ะ ย้ายมาอยู่อย่างนี้บ้างก็เลยเริ่มครับ
เลยเป็นบทแรกของรักข้ามสายพันธุ์นะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับโดย
ได้ไหมคะ
ก็ต้องติดตามกันนะครับ
บังเอิญครับ
อะไรกับอะไร
อ่าฮะ
หงหยกอะเลิฟเบิร์ดครับ
เลิฟเบิร์ดค่ะ
เพิ่งรู้นะจ๊ะ
ผสมกันแล้วค่ะ
บ้าเหรอ
ที่ด้วยนะ
แล้วมันจะได้ลูกเหรอ
ไม่รู้
อ้อเคยเห็นในคลิปค่ะว่า
ก็เคยเล่าว่าแต่ว่าลูกมันตาย
ผสมกันแต่ว่าลูกตาย เพราะฉะนั้นพี่นเรศนี่ก็เห็นผสมกันแล้ว
นี่ไง นี่ไง
ใช่ครับ
นี่ค่ะนี่คุณ
แล้วเข้ากล่อง
จูจีกัน
ถ่ายเลย
ด้วย
อยู่แล้วนะ
นี่
นั่นแหละ
จูจีกันอยู่เลยนะ
จูจีกันอยู่น่ารักมาก
แล้วพาเข้ากล่องเลยนะแล้วทับกันให้เห็นด้วย
ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมียคะ
โอ้
ตัวผู้น่าจะเป็นตัวหงหยกครับ
ตัวผู้ตัวผู้ตัวหงหยกกันแหละ
ครับผมนะครับ
นี่ ทับโชว์เลยลูก
นะครับ
เชียร์เชียร์
ส่วน
ทับโชว์เลยลูก
โอ้โห น่ารักว่ะ
เราจะทำหนังต่ำกว่า18ห้ามดู
รักข้ามกอง รักข้ามสายพันธุ์อะไรเนี่ย
<laughs> รักข้ามสายพันธุ์ครับเรื่องนี้
ใช่ไหมคะ
แยกเอาไปใส่กรง
กำกับโดยพี่อ้อและพี่นเรศ
นี่ แยกเอาไปใส่กรงต่างหากดีกว่าโอกาสจะได้ลูกสูง
ครับ
นี่แต่ผม
อืม
อ๋อตามกันอยู่เลยนะครับ
เห็นเนี่ย เขาทับกันแล้วเขาก็เข้ากล่อง
ตามได้ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปไหนไว้ด้วยกัน
อ๋อ
หลังจากนกประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำคนมั่งแล้วล่ะค่ะระหว่างหงหยกกับเลิฟเบิร์ดแต่คงไม่ใช่พี่อ้อกับ
ครับผม อดัมนะครับ
อดัมนะคะคงไม่ใช่เพราะว่าอดัมคงไม่เอา
ไม่แน่ครับเรื่องเบิร์ดอดัมอาจจะเอาหมดก็ได้นะครับ
อ๋อเหรอคะ นี่
โอเค
ต้องบอกว่านกคุณอ้อเหมือนกันเข้าสคริปต์ด้วย
อ๋อ
นี่
นี่ นกจาก IS
ใช่ครับนกจาก IS ครับ
อืม
จากนกลูกเชื่องด้วยนะคะ
เอ๊ะ
นี่เราลูก
ตัวเชื่อง
ปล่อยบินนกเนี่ย
นี่
ตัวนกปล่อยบินนะคะ
ถ้าเกิดว่ามาเยี่ยมลูกหลาน
ลูกหลานค่ะ
ของ IS นี่ครับ โอเคเก็บเล
เก็บเลยนะคะ
ย
ตัวนี้ ตัวแม่หรือตัวผู้คะตัวเชื่องอะค่ะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ด้วยนกเชื่อง
อืม
เอาลองจับ
บอกวิธีการจับ
โอ้โหสวิงใหญ่จัง โอ้ยมันหลบเข้ากรงไปแล้วพี่ ตัวนี้มันหลบเข้ากรงไปแล้ว
จับในกรงเลยไหม อ๋อกลัวมันจะกัดมือเหรอ
ไม่ใช่อ้อตัวเตี้ย อ้อตัวเตี้ย ขอคุณอ้อจับหน่อยนะคะลูก
นี่เราจะมาดูเพศใช่ไหมครับ
ดูเพศให้พี่นเรศค่ะตัวนี้ตัวผู้อ่ะพี่
ครับดูเพศ ทางนั้นสบายใจหน่อย
ตัวนี้ตัวผู้ค่ะ
มันก็คือ
มันจะแข็งเงี้ยค่ะ
อธิบาย อืม
กระดูกสองชิ้นแล้วเมื่อกี้ตัวนี้เขายืนอยู่นอกรังด้วย
มันแสดงผมย้ายนกถูกแล้ว
อ๋อถ้าแข็งๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะแล้วตัวนี้เมื่อกี้ยืนอยู่นอกรังแล้วมีตัวหนึ่งเนี่ยหายอยู่ในรัง
อยู่ในรัง
นะคะเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่นอกรังเนี่ยมันมักจะเป็นตัวผู้
อ๋อ
ผมย้ายถูกแล้วผมย้ายคู่นก
นะคะ
อืม
คือ ไม่ได้ลูกเขาผมก็เลย
ตัวนู้นมุดเข้าไปละไข่งั้นน่าจะถูกอะค่ะพี่เพราะว่าเมื่อกี้ตัวนั้นเขาก็อยู่นอกรังเหมือนกัน
สลับนกแล้วก็ ดู
แต่ว่าช่วงที่พี่นเรศงงๆว่าเวลาเห็นเขาไข่อะนะคะแล้วพี่นเรศงงๆพี่นเรศจับช่วงที่ไข่เลยดูตัวที่พี่นเรศไม่มั่นใจว่าเป็นตัวเมียไหมถ้ากระดูกเชิงกรานกว้างที่เอานิ้วลงได้อันนั้นเป็นตัวเมียซึ่งมันอาจจะเป็นตัวเมียทั้งคู่ก็ได้
ตัวเมีย แต่ช่วงที่เขาไข่อาจจะดูง่ายเพราะว่า
ค่ะ กระดูกเขาจะกว้างมากค่ะ
ท้องเขาจะเห็นชัดเลยว่า
ใช่ค่ะเขาย้อยเพราะฉะนั้นเราจับตัวที่สงสัยก็พอ
เป็นตัวเมีย ใช่ใช่ จะนกสวยสะดุดตาแล้วแสนรู้เรื่อง
เนี่ย
ไม่เปิดเหรอ
ช่วงปล้นของเราก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับพี่แต๋มครับ
เขาไปปล้นผมมาก่อนวันนี้ได้โอกาส2 ปีมา
ไม่เปิด ไม่เปิดเหรอคะ
ขอปล้นกลับ
ก็ได้กางเขนดงมาคู่หนึ่ง
นี่นะคะ
ไหนครับกางเขนดงครับ
นี่ตัวผู้กับตัวเมี่ยนี่ตัวผู้เหรอนะน้ำ
นี
ตัวผู้ครับตัวผู้
หูหางโอ้
ยังมีอีกครับยังมีอีกครับนี่ครับนี่ครับของลุงตุ้ยครับ
เอาลุงตุ้ย
ลุงตุ้ยของเรานะครับ
ปล้นเหมือนกันเหรอ
ปล้นมาเหมือนกันหนึ่งคู่ครับฟอร์พัทครับผม
ปล้นมาเหมือนกันเหรอ
วันนี้ มาแล้วคุ้มครับ
ผม
นะครับ
ขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ
นี่รู้ไหมเดี๋ยวคุยกันเนี่ย
อ้าวยัง
เราจะหานกตัวเมียกางเขนดงเล็กแต่ละที่เนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะ
ครับผม ครับพี่
ผมพยายามจะหาแล้วไม่ได้ง่ายถามหน้าตายดูไม่ได้ง่ายๆ
ครับเพราะเขาไม่ให้ใช่ไหมครับ
ไม่เพราะเขาไม่เอามาจากป่า
อ๋อเขาไม่ได้เอามาจากป่า
เขาคือเขาปล่อยเป็นสัตว์สงวนคือ
ครับ
อย่างน้อยตัวเมียที่มันอยู่ในป่ามันสามารถจะแพร่พันธุ์ต่อไปได้ ถ้าจับมากันหมดเนี่ยมันไม่มีโอกาสจะแพร่พันธุ์อันนี้ก็เป็นข้อที่ดี
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราต้องมา พัฒนากันเอง
เราต้องมาปล้นที่นี่คือนั่น
อ๋อ
นาเรศเนี่ยเขาสามารถพัฒนาพันธุ์เพาะพันธุ์ได้แล้วเราถึงกล้ามาเอาไปเพราะนกนี่คือนกเพาะ
ครับผม ครับ
ลูกใช่ไหมลูกเพาะ
ใช่ครับลูกพ่อครับ
อันนี้คือถูกกฎหมาย
ลูกเพาะ แต่สายมันมาจากภาคตะวันออก
ถูก
ใช่ครับ
เนี่ย
กฎหมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ถูกกฎหมายแล้ว
ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ใช่เพราะฉะนั้น
มาพัฒนาเรื่องนกที่ถูกกฎหมายกัน
ถ้า ถูกต้องถ้าเราจะเลี้ยงนกเนี่ยให้มันถูกต้องเนี่ยเป็นนกที่เกิดในกรงเขาเรียก
ครับ ครับ ครับผม
domestic bird แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนกที่เกิดในกรงเนี่ย มันเป็นอะไรซึ่งเราไม่ได้ไปจับจากป่ามาอะไรมาเนี่ยมันทำให้
ครับ
เราก็ไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกบาปเพราะนกอันนี้มันออกไปในป่ามันก็หากินไม่ได้เพราะว่านกพวกนี้มันต้องมีถิ่นของมัน
ครับผม ครับ ครับ
นกนอกถิ่นไปมันตีตายหมดใช่ไหมน้ำ
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมน้าตาย
ครับผม
ครับผม
เห็นไหมล่ะ
วันนี้พี่แต๋มก็คือมาเอาแบบว่าให้แบบสบายใจนะมาปล้นแบบสบายใจนะครับ
มาปล้น
ปล้นแบบถูกกฎหมาย
ใช่
นะครับ
ปล้น
ก็
มีที่มาที่ไป
ปล้นแบบนี้มาที่ไปนะครับครั้งหน้า ท่านผู้ชมอยากรู้ว่าพี่แต๋มจะไปปล้นฟาร์มไหนบ้านไหนนะครับ
เจอกัน
ต้องติดตามครับยังไม่จบแค่ตอนนี้ตอนเดียวแน่นอนครับ
ยังไม่จบ เพราะเราจะมีนกแสนรู้ที่เราอยากจะรู้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้านกแสนรู้นี่ยิ่งสนุกกว่านี้
โอ้โห
ใช่ไหมเพราะเราเรียกนกมาเกาะที่มือเรา
ครับผม
เรียกนกให้ไป อะไรทำอะไรมีแต่นี่อะไรไปปล้นคนอื่น
เราฝึกเขาฝึกให้นกฉลาด
เพราะผมเคยดูนะครับ
ครับ
ในคลิปของจีนที่
มาเอาช่วยถือให้
สามาร ถปล่อยนกไปสมมติว่า
ครับ
น้าต่ายเนี่ยเธอถือแบงค์20อยู่เนี่ย
ครับ
นกเราไปคาบแบงค์20จากมือมาแล้วมาให้เจ้าของได้เลยอันนี้น่าสนใจมากๆถ้าเราเลี้ยงไว้10ตัวเนี่ยเราไปจตุจักรเราไปที่
ครับผม น่าสนใจมากๆครับผู้ชมครับ แบงค์ไหนก็ได้นะครับเพราะตอนนี้เราคงไม่ได้มาปล้นแค่นกอย่างเดียวครับ
ไปแบงค์ เราจะไปยืนหน้าแบงค์
เราจะไป <laughs> เราจะฝึกนกไปปล้นแบงค์กันแล้ว
เราจะยืนหน้าแบงค์แล้วปล่อยนกเข้าไปปล้น
<laughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามคนรักนกของพวกเรานะครับ วันนี้ ขอตัวลาแล้วครับ
วันนี้อะไร กำลังแล้วเหรอ
ได้ของแล้วต้องกลับแล้วนะครับ
ได้ของแล้วกลับบ้านอย่างสบายใจครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบัาย
สวัสดีคร บแข็งแรงสวัสดีคุณนั่นเรียกขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับพี่ขอบคุณครับ
บขอบคุณนะสวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรากันเองด้วย
อะไรนะพี่
เห็ดละโงก
เห็ดละงู
เห็ดชะโงก
ไม่พี่
มันชื่ออะไรนะเห็ดอะไรนะ
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเห็ดละโงก
โอ้
เห็ดละโง่มันเป็นไงครับ
ไอ้นี่เป็นเห็ดโคนนี่หว่า
ก็นั่นแหละเห็ดละโงก
เห็ดโคนเห็ดโคนเห็ดโคน
อ๋อ
อ๋อ
แล้วสีเหลืองนี่เห็ดอะไร
เห็ดหำพระ
มาเดี๋ยวหำพระ
โอ้โ
เดี๋ยวนะ
เจ๋งป่ะ
ฮะ
เห็ดหำพระครับ
เห็ดหำพระอยู่ตรงไหนเนี่ย
เพราะว่าสีมันเหลือง
โอ้
อยู่บนโคกไอ้หำพระ
เลย
เฮ้ยนี่เรื่องจริงนะเรื่อง
อ๋อ
กินได้
จริงเนี่ย
แล้วนี่พระหนุ่มพระแก่
กินได้
ก็
เอา
ดูเสียกันแล้วกัน
เอ้ย
ไม่ใช่นะอ๋อไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ ไม่เห็ดฟาง
อ๋อไม่ใช่อ๋อ ไม่ใช่
ใช่ป่ะเห็ดฟางป่ะ เห็ดหำพระจริงเหรอ
มา หำนี่
อันนี้เดี๋ยวเอาเรื่องจริงนี่คือเห็ดหำพระจริง
เอาเลย ครับ
เอาไว้ทำอะไรคะพี่
ๆนี่คือเห็ดหำพระจริงอย่าไปกินสิจ๊ะ
เห็ดหำฟานนะเขาเรียกเห็ดหำฟาน
ไม่พี่หมายถึงว่าเขามีสรรพคุณ
คุณลุงรอดนี่เห็ดอะไร
เรียกไปเฉยๆว่าหำพระ
เห็ดหำฟาน
นี่เห็ดอะไร
พี่ดำ
สรรพคุณมีสรรพคุณไหมคะ
พี่เล่บอกอันนี้เห็ดเนนให้หำเห็ดหำ
นี่ครับ
สรรพคุณทำอะไรบ้าง
เนน
ข้าวเก่าครับ
นี่เห็ดโคนเนี่ยนี่เห็ด
ไปกันใหญ่แล้ว
ทำกินนี่แหละ
โคน
อ๋อโอเค
นี่เห็ดโคนเห็ดโคน
กินนี่อร่อย
ไม่เอา
แล้วลุงเคยกินไหมจ๊ะ
เห็ดโคนที่อร่อยมากอันนี้อร่อยมากเห็ดโคนเนี่ยอร่อยมาก
เฮ้ยไม่เคยจะเอามาได้ไง
อ๋อ
ลุงเคยกินนะแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลไหม
เคยสิ ไม่ต้องนี่ของดิ
ไม่เข้า
ไม่เข้านะโอเคแสดงว่าทานได้นะคะ
นี่ เวลา จะแบ่งก็อันนี้ห่ออันนี้อะไรปิดไว้
ไม่ทันโรงพยาบาลไปก่อน
เดี๋ยวแล้วสรรพคุณเขายังไงครับเนี่ย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
แล้วไปเก็บที่ไหนมาลุง
โคกใหญ่นู่น
โคกใหญ่
เอาแล้วโคกเล็กไม่มีฮะ
โคกเล็กไม่มี
อันนี้ไม่ใช่เห็ดโคนเห็ดโคนป่ะเนี่ย
และอันนี้มัน
เดี๋ยวเห็ดละโงกเหมือนกันแหละนี่
เห็ดละโงกเหมือนกันเห็ดโคน
นะจับไว้ให้จับไว้ให้
เห็ดผึ้ง
นี่เห็ดผึ้งนี่เห็ดผึ้ง
พึ่ง
นั่นแหละท้องเหลือง
นี่เห็ดผึ้งท้องเหลือง
กินอร่อยดีนะเนี่ยอร่อยดี
แล้วโลมันตกเท่าไหร่คะ
ๆหลายชนิดนะ
โอ้ยตกโล
เห็ดผึ้ง ไม่มีค่า
200นู่นน่ะ
โลละ 200นึกว่าโลละ10
นี่หำพระ
ขีด ป๊าด
ใช่
หากินยาก
นี่ลุงไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
หากินยากหากินยาก
โคกใหญ่นุ่น
โคกใหญ่
ลุงไม่น่าบอกนะ เดี๋ยวแกไปเก็บ
รู้จักไหม
ไป
รู้จักค่ะ เคยกินอยู่
น่ะเห็นไหมอร่อย
เขากินดิบๆเลยครับ
บ้าเหรอ
แล้วนี่ใบอะไรเนี่ยลุง
นี่แหละเขาตองกรุง
ใบสัก
นั่นน่ะไอ้เหลืองๆ
อันนี้
ไปสัก
อร่อย
ใบตองกรุง
ทำอะไรเนี่ย
ตองกรุง
เหมือนที่ไปหามาไง
ปิดปากมึงนะ
นี่
บังแดด
นี่มุมนี้นี่
นี่
เดี๋ยว
ต้องเราต้องจับนี่นะ
สงสัยจะคนอยู่แถวนี้นะ
เนี่ย
ใบตองกรุงอ่ะ
นี่อะไรนะใบ
ตองกรุง
ช่วงนี้อะไรผ่านมาไม่ได้เลยสนใจหมด
เอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้ทำอะไรคะอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็
ตองกุม
เวลาที่ทำกระท่อมอะไรอ่ะเอาไปสานแล้วจะมุงได้
ไม่ถ่าย แต่เห็ดละโงก เห็นถ่ายเก็บไว้
ต้นสักไงเหนือ
ถ่ายแล้ว
อ๋
ตองจึง
ไม่ถ่าย
อ
รูปมันจะส่ง
อันนี้เอาไว้ทำกระท่อมแต่ไม่ใช่ใบกระท่อมนะคะโปรดเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็นใบกระท่อมนี่ก็ตัวใครตัวมันละค่ะเพราะว่าพี่จะไม่จับไว้เพราะว่าตำรวจอาจจะเชิญได้
อ๋อ ใช่ อืม
นะคะ
พี่จะถ่ายนะ
นะคะ
ใบละ500พี่
ใบละ500ถือ2ใบแล้วขอ500ได้ไหม
ใช่ใบละ500
เอาครับ
นะคะ
น้าแต๋มเราครับไม่เคยเห็นเห็ดครับ ไม่เคยเห็นเห็ดหำพระ
เห็ดหำพระ
เห็ดหำพระไม่เคยเห็นนะครับขอถ่ายใกล้ๆหน่อย
หำฟานหำฟาน เขาเรียก เฉยๆหรอกมันเหลือง
อ๋อ
ทีมงานสุรเดชซาวนอนสต็อปมิก